สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยก็อยู่กับเจ้จินดาค่ะเพิ่นสิมาบอกแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ เดี๋ยวไป
ทำไมเย็นเถอะเนาะบัดนี้เอา
ตามเจ้จินดาในโค้งสุดท้าย
สวัสดีนะคะเนาะ
สวัสดีค่ะ
มื้ออันอีกสองมื้อก็ติวเข้มแล้วพี่น้อง จ้า ผู้ได้เข้าห้องสอบนำก็มีแล้วค่ะ ผู้บ่ทันได้ก็เตรียมติวเข้มแล้วค่ะ
ครับ
จ้า
จักไผสิได้เข้ามหาวิทยาลัยเนาะ
แม่น จักไผสิได้เข้ามหาวิทยาลัย
ครับ
แม่น ผู้ใดสิสอบผ่านค่ะ
เจ๊จินดาครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายบ่ครับ
จ้า มื้อนี้คือเป็นมื้อโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ
ครับ ทางครูบาอาจารย์เพิ่นเน้นมาให้ตัวใด เจ๊จินดาเอาให้เปิดอกเลยเด้อครับเด้อ
จ้า
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงก็บอก
ครับมีการเปลี่ยนแปลงหรือบ่มีการเปลี่ยนแปลง เน้นย้ำตัวใดเอาคักๆแล้วครับ
จ้า
หาพี่น้องมีโชคมีลาภก็จะได้
จ้า เพราะว่าอีกสองมื้อกับมื้อนี้มื้อเป็นติวเข้ม มื้ออื่นก็ติวเข้มค่ะ
ครับ
แบบว่าเฮาสิเข้าห้องสอบผ่านเข้าวิทยาลัยก็มื้อวันจันทร์เนี่ยค่ะ ใกล้แล้วค่ะ
ครับ
แม่น ตอนนี้ก็เข้ามาโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ มื้ออื่นก็วันอาทิตย์ละค่ะ มื้อฝันละค่ะ <laughs> นะคะเนาะ
ผลข้อสอบออกมื้อวันจันทร์
ผลข้อสอบออกมื้อวันจันทร์พี่น้อง เตรียมพร้อมนะคะเด้อ ผู้ใดเข้าห้องสอบทันก็ทันบัดนี้
ให้เตรียม
จ้า
ปากกา สมุดปากกานะคะ
จ้า
เอา อย่าเว้า อย่าเว้าอันเร็วเด้อเจ้ ให้เอฟซีเพิ่นจด เอฟซีทางบ้านที่เพิ่นฟังให้เพิ่นจดทัน
อันนั้นค่ะเนาะ เพิ่นก็มีตัวเน้นมาอยู่ เพิ่นก็มีตัวเน้นมาอยู่ค่ะ
ค่ะ มีตัวใดแน่บอกเลยค่ะ
แต่ว่าเลขอันที่เพิ่นให้มากับยังเป็นตัวเก่าอยู่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ มีตัวใดแน่บอกเลยค่ะ
มันสิมี เพิ่นให้มาน่ะมี 551 ค่ะพี่น้อง
เอาให้ผู้ฟังอยู่จดเด้อค่ะ จดนำเจ๊จินดา
เอาจดพร้อมกันเด้อ ถ้าแอดมินจดผิดจำผิด
จ้ะ จดให้แน่เด้อค่ะ เด้อ 551
551 เนาะ
ครับ
จ้า
เดี๋ยวเด้อ
เอานะคะเนาะ เฮากำลังติวเข้มค่ะ เพราะว่ามื้อวันจันทร์นี่เฮาสิเข้าห้องสอบแล้วค่ะ แม่น แต่ว่าอันผู้ใดอันตอนนี้ก็มีคนเข้าห้องสอบผ่านก็มีแล้ว <laughs> ตอนนี้ข่อยบ่ทันได้ผ่าน เพราะว่าบ่ทันฮอดวันจันทร์ ข่อยสิไปส่งอาจารย์อยู่ ว่ากำลังคิดอยู่ว่าอันมีลีแล้วเฮาสิไปลี เฮาสิไปไต้บ่
มีลีแล้ว
แม่น มีลีแล้วตอนนี้น่ะ แล้วเฮาสิไปไต้บ่
ค่ะ
กำลังคิดว่าวันจันทร์เนี่ยกำลังสิคิด เพราะว่าเฮามีลีอยู่แล้ว
สามตัวตัวใดก็ค่ะเจ๊
551 ค่ะ
551 เด้อค่ะเด้อจดจด
จ้า
เป็นเลขของผู้ใหญ่ใจดี
แม่นค่ะ
งวดก่อนเพิ่นให้หยังก่อน
61 กับ 81
61 กับ 81
จ้า
เอาไปถือตรงๆเลยตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็ 547
547
ค่ะ เลขวิ่งของเพิ่นมานี่ค่ะ
วิ่ง
ค่ะ
สายวิ่ง วิ่ง
วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่ง
แล้วก็ห้า
แล้วก็ห้า
ค่ะ
วิ่งหนึ่งกับห้า
ค่ะวิ่งหนึ่งกับห้าค่ะ
ค่ะ จับคู่ค่ะเจ๊
จับคู่ค่ะ มี51
51
41
จ้าเด้อเจ๊ FC เพิ่นสิจดบ่ทัน
41
52
52
ค่ะ แล้วก็เป็นเลขฝันของเจจินดาเนาะค่ะเนาะ
ตามด้วยเลขฝันเนาะ
จ้าตามด้วยเลขฝันค่ะ
อันนี้เลขผู้ใหญ่ใจดี
จ้าเลขฝันนี่คือ50กับ31ค่ะพี่น้อง
ค่ะ ฝัน
จ้า
เจ๊จินดา 50 31
จ้า แต่เพิ่นก็บอกว่า51กับ52นี่52นี่เน้นกับ51นี่ แต่ว่าก็บ่ให้ทิมจักตัวกันนะ
ค่ะ
เพราะว่าซื้อเลขบ่ติดหนึ่งนี่บ่ได้เงินวิ่งหนึ่งนี่ได้เงินล้านเพิ่นว่า
วิ่งหนึ่งนี่ได้เงินล้าน
จ้า
โอ้
อ๋อพี่น้องครับ
เพิ่นว่า
เพิ่นเน้นย้ำมาให้คักแล้วมันพอมือนี้วันที่14นะครับ
จ้า มีเบอร์โทรเจจินดาเปลี่ยนใหม่เด้อค่ะเนาะ
เอาบอกได้นะครับ
ค่ะเบอร์โทรเจจินดากับอันเก่ากับผู้ใดโทรไปแบตมันเสื่อมมาค่ะเพราะว่างวดก่อนเลยพูนบอกเลขเพิ่นถือเพิ่นโทรมาหลายโทรศัพท์มันล้วน
ครับ
มันก็เลยเสียเลยเลยใส่บ่ได้
ครับ
เบอร์โทรอันใหม่ก็มี092ค่ะ
จดเด้อค่ะเด้อ092
384
384
4975ค่ะ
4975
092 384 4975ค่ะ
โอ้เลขไทยคืองามแต่นอบ้าน
ค่ะ บาเนียน ที่เป็นงามเนาะ
ครับ
เบอร์โทร
แล้วมาเปลี่ยนเบอร์โทรใหม่แต่เดี๋ยวบาดนี้ เปลี่ยนใหม่จะจวดเลยเลยค่ะนี่
ศูนย์ยังก็
092
092
384
384
4975ค่ะ
4975
ห่วย
อ๋อ
เบอร์เปลี่ยนใหม่มันสิบ่ออก51 57บ่
ห้วย 975
แม่ <laughs> นี่หยังวะ อัน
ตัวเด่นค่ะ ตัวเด่นตัวใดก็
ตัวเด่นนะคะตัวเด่นของเพิ่นให้เน้นนี่มี51อะค่ะกับ52
51กับ
โอ้51
จ้า
52
เพิ่นโทรมา 51กับ52แต่ว่า
51 52
ตัว41กับบ่ทิม
ค่ะ 41เป็นตัวกันตัวร่องไว้เนาะ
ครับ
จ้าจะกันตัวร่องไว้เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ
สามตัว
ครับ โชว์เลยเจ้
ค่ะ
นี่ค่ะ
เออนะครับ
ครับ
ไปตามนั่นนะครับ
ครับ เอายกขึ้นอีกน้อยหนึ่งพอดี
โอเค
ค่ะ
ครับ
เห็นแล้วครับ
เอาพี่น้องเขียนเอาแคปเอาด้วยครับเก้กินดายโค้งสุดท้ายนะครับจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเพิ่นโทรมาเนาะเพิ่นสิเฮ็ดสีสร้างของเพิ่นเนาะ เพิ่นบอกว่า
ครับ
ได้สร้างงวดนี้งวดหน้าก็เอาไหมเพิ่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
ยกขึ้นอีกนิดนึงโอเคครับโอเคโอเค
สิบ่ให้ผิดหวังเพิ่นว่า
ครับ
บ่ให้ผิดหวังเด้อค่ะเด้อ
ตามที่เพิ่นว่าเนาะ
ครับ
สถิติงวดที่ผ่านมากับ 61ค่ะ
โอ้ 61ค่ะงวดที่ผ่านมาตรงๆ
ตรงๆเลยเนาะค่ะ
ครับ
61ค่ะบ่ได้กลับเลยค่ะ
บ่ได้กลับเลยนะคะ
จ้า นี่ละค่ะ เพิ่นก็ให้มาตลอดอะค่ะแต่ว่าบ่ได้เอาออก YouTube เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ลักซื้ออยู่ผู้เดียวถือเทื่อละนิดเทื่อละน้อยมันบ่มีเงินจักเที่ย
<laughs>
ก็เลยคิดว่าเอามาแบ่งปันพี่น้องเพราะได้เฮ็ดได้สร้างน้ำกัน
ค่ะ
ถือน้ำเพิ่นงวดนี้ก็เอาอีกงวดหน้า
ครับ
จนฮอดสิ้นปีพ.ศ. 64พุ่น665พุ่นละค่ะ
ครับ
ค่ะเจ้เพิ่นถูกมาแล้วจากงวดกว่าจ้ะ
20กว่างวด
20กว่างวดแล้ว
ยังยืนคำเก่าอยู่
ค่ะ
ยังยืนความเก่า
ยกขึ้นอีกนิดนิดโอเคโอเคโอเค
นี่ค่ะ
ครับ
ของเพิ่นกับว่าหลายตัวค่ะ
เราไปใส่อันนี้ของเรา
ครับ
เพราะซื้อถิ่มไว้อยู่เนาะค่ะเนาะ
พอซื้อถิ่มไว้เยอะหลางวดที่ผ่านมานั่นเราให้61
จ้า
81 20แม่นบ่ มันเป็นตัวใด
6 61 62
โอ้
63
โอ้
63แล้วก็ 81 แต่ว่า
61 62 63
ครับ
เน้นหนึ่ง
เพิ่นก็บอกว่าซื้อเลขว่ามีหนึ่งนี่หันว่าได้เงิน
อันบ่ตีหนึ่งบ่ได้เงินงวดนี้ก็อีกแล้ว
จ้า แม่งวดนี้ก็อีกแล้ว
หนึ่งมาอีกแล้ว
หนึ่งเนี่ยมาแน่นอนเพิ่นน่ะ
ค่ะ
บ่ติดหนึ่งเนี่ยบ่ได้เงินเพิ่นก็ว่าสิ
อืม ครับ
แต่ว่าเพิ่นเน้นหาหนึ่ง
เพิ่นเน้นหาหนึ่งกับหาสองในเพิ่นโทรมา
ค่ะ
จ้า
กับมีสามคู่หนึ่งเนาะค่ะ
มีสามคู่หนึ่งก็ซื้อไว้อะค่ะ
กะถือว่าจะมักเลขฝันน้ำเจจินดากะ
นี่เนาะค่ะเนาะ กระจัดไปเลยค่ะ
ค่ะ3150กับก็เลขบ่หลายโตเนาะค่ะ
อืม เอกติดหาอยู่คือกันคันหามีโชคมีหมานเพิ่นวางใดก็เพิ่นเป็นพระบ่คือเพิ่นเป็นโยม
จ้ะ เพิ่นก็เป็นแบบว่าคล้ายๆกับอัน โยมธรรมดาแต่เพิ่นมีของเพิ่นอยู่ทางใน เพิ่นสิเฮ็ดสิสร้างเพิ่นว่าแต่ว่ามีได้ทุกงวด
อืม ครับ ครับ
จ้ะ
มีให้ทุกงวด
มีให้ทุกงวด
สมมติว่าเลขออกปุ๊บเพิ่นสามารถได้เลยบ่เลขนี่
แม่นนะคะประมาณนั้นเพิ่นสิหามือเฮ็ดซะก่อน
ครับ
เลขออกปุ๊บเพิ่นสิหามือเฮ็ดซะก่อนมือใดมันสิเป็นวันดีมือใดสิได้รับสุขรับทรัพย์
ครับ
จ้ะ
ครับ
เพิ่นก็ สิเฮ็ดมือนั้น
ครับ
พอเฮ็ดออกมามันก็ตรงทุกงวดมันก็ได้เข้าทุกงวดค่ะ
เอาโค้งสุดท้ายนี่เอาท้ายคลิปนี่เอาเก้กินดาฝากพี่น้อง FC ครับ
มาทางนี้นะคะ
เนาะนะคะเนาะ ท้ายนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
อันนี้เลขเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มาเนาะค่ะตามนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
งวดบางแล้วเนี่ยเพิ่นก็บ่พลาดเนาะ
ครับ
แต่งวดนี้เพิ่นก็บอกว่าคือเก่า เพิ่นว่า
ครับ
คือเก่า มักบ่มักกะจัดไว้เนาะค่ะ
เพราะว่าอยากให้
<laughs> บ่ให้ผ่าน
ครับ
ถือกเนาะค่ะ
<laughs> อยากให้จึก <laughs> บ่ได้ค่ะมักบ่มักกะบ่มักกะผ่านนี่บ่ได้ค่ะมักบ่มักกะจัดไว้เนาะค่ะ
ครับ
บาทนี้มักบ่มักก็เอา
แม่น จัด <laughs> มันบ่มักกะเอา
อยากให้ถือกเด้
หนึ่ง
อยาก
เนาะค่ะ
มาแรงคือเก่า
ให้จึกน้ำกันค่ะ
อืม
บอกค่ะ
จ้ะ
แต่กี้อันบ่มักก็ผ่าน
มักก็จัดขัดก็ผ่าน
อืม
อันนี้
นะ
งวดอันนี้
อันนี้มักบ่มักก็ต้องจัด
มักบ่มักก็ต้องจัด
นี่สโลแกนใหม่แล้วค่ะ
<laughs>
สโลแกนใหม่นะ
ครับ
เพราะว่าอยากให้ถูกอยากให้มีโชคน้ำกัน
คะเนาะ อยากให้ถือค่ะอยากให้มีโชคน้ำกันนะคะมัก
ค่ะ
ครับ
บ่มักก็จัดค่ะ
ค่ะ
<laughs> นะคะเนาะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณเจจินดา
นี่นะ
ขอบคุณ
เนาะค่ะ
เอา
ค่ะเจ๊จินดา
อ้าวขอบคุณเจ๊จินดาหลายๆเด้อ
นั่นนะคะเนาะ
ที่เป็นสื่อกลางเนาะค่ะมา
นะครับให้พี่น้องมีโชคมีลาภ
จ้า
แบ่งปันต่อนะคะ
เด้อเป็นชื่อกลางให้ครับ
อีก2 มื้อนะคะเนาะตอนนี้กำลังเฮากำลังเรียนเข้าห้อง สอบอยู่
ค่ะ
ครับ
กำลังติวเข้มค่ะผู้ใดติวเข้มแล้วก็ผ่านไป
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ายังผู้ใดบ่ทันได้ติวเข้มนี่หันมักบ่มักกระจัดค่ะ
ครับ
ค่ะ
จ้า
หามพาน
ห้ามผ่าน
ห้ามผ่าน
ค่ะ
แม่วันจันทร์นี่เฮาสิส่งอาจารย์แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณเจ๊จินดา
จ้า
ครับขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะรวยๆนะคะถือเลขน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
ครับเอาโชว์ให้อีกนะครับโชว์ นิ่ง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 
จ้า
นิ่งๆจง
นิ่งนิ่ง
บ่ต้องแกล้งหาค่ะค่ะ
อ้าวนี่แหละครับสำหรับเจ๊จินดาแล้วก็มาแบ่งปันนะครับเด้อมักก็เอาบ่มักก็เอานี่ครับพี่น้องครับให้พี่น้องโชคดีกันทุกคนทุกคนครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
เจ๊จินดาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
ทางนี้หน่อยค่ะหันมาทางนี้ค่ะ
จ้า
หันมาทั้งนี้ทั้งนี้เลย
เดี๋ยว ได้แล้วว่าแม่นวล
มาอีกค่ะ เอามักบ่มักกระจัดว่าสั้น
อืม
ครับ
สโลแกนเก่านะบ่เอาบ่ใส่แล้ว
อืมบ่ใส่แล้ว
บ่ใส่แล้วค่ะ
มักเอา
ขัดกับพันนี่
อืม
หมดแล้วมักบ่มักกะจัดค่ะพี่น้อง
มากระจัด
บัดนี้มักบ่มักกระจัดเอา
เด้อพี่น้อง